ราคายางล่าสุดประจำวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลาการยางแห่งประเทศไทย ขอบอกว่าราคาปรับตัวเพิ่มขึ้นจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ นั้นยางสดณหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประจำวันที่ เจ็ด มกราคม หกห้า ราคากิโลกรัมละ ห้าสิบสาม บาท ปรับตัวขึ้น ยี่สิบ สตางค์นะคะ เป็นราคาที่สอบถามจากบริษัทและสมาคมยางคน ต่อกันที่ราคากลางเปิดตลาด ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ ห้าสิบสี่บาทหกสิบสี่ สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อน ราคาอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดบาทแปดสิบสอง สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ต่อกันที่ราคาประมูลยางแผ่นดิบนะคะ ยางแผ่นดิบคุณภาพดี ห้าสิบสี่ บาทสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับลดลง สี่สิบเก้า สตางค์ค่ะ ยางแผ่นดิบความชื้น สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ ห้าสิบสองบาทหกสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นดิบความชื้น ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดบาทยี่สิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม หมายเหตุราคากลางเปิดตลาดยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ ห้าสิบสี่บาทหกสิบสี่ สตางค์ต่อกิโลกรัม น้ำหนักโดยประมาณการค่ะ ต่อกันที่ราคาประมูลยางแผ่นรมควัน ยางแผ่นรมควันชั้นสาม ห้าสิบเจ็ดบาทเก้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับขึ้น แปด สตางค์นะคะ ยางแผ่นรมควันชั้นสี่ ห้าสิบเจ็ดบาทสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันชั้นห้า ห้าสิบหกบาทแปดสิบแปด สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันฟองอากาศ ห้าสิบหกบาทแปดสิบแปด สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันคัตติ้ง ห้าสิบเอ็ดบาทสามสิบสาม สตางค์ต่อกิโลกรัม หมายเหตุราคากลางเปิดตลาดยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อน ห้าสิบเจ็ดบาทแปดสิบสอง สตางค์ต่อกิโลกรัม น้ำหนักโดยประมาณการ คลิปนี้ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย